นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงคณะรัฐมนตรีภายหลังจากได้รับการโปรดเกล้าแล้วว่าคงตามนโยบายที่หาเสียงไว้ซึ่งคงจะเป็นหลักตนคงไม่ได้ดูเป็นบุคคลสักเท่าไหร่แต่ดูวิธีในการเข้าสู่อำนาจดูเรื่องปัญหาเกี่ยวกับศรัทธาของพี่น้องประชาชนในการเตรียมมาเป็นคณะรัฐมนตรีในการแก้ปัญหาสิ่งที่อยากฝากไว้ก็อยากจะให้รักษาสัจจะตามที่หาเสียงกับพี่น้องประชาชนไว้ เพราะหลายนโยบายเขาตั้งใจที่จะทำให้เกิดขึ้นจริงๆถ้าการแถลงนโยบายประมาณวันที่ แปดถึงเก้า กันยายนนี้ก็คงจะเห็นว่าหลายเรื่องที่เคยหาเสียงไว้และที่มีดิจิตอลฟุตปรินท์เสนอนโยบายอย่างไรก็ต้องทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้เพราะไม่อย่างนั้นวิกฤตศรัทธาจะเกิดขึ้นศรัทธาเกี่ยวกับการเมืองศรัทธาเกี่ยวกับรัฐสภาศรัทธาเกี่ยวกับการทำงานการเมืองของพี่น้องประชาชนที่คิดว่าจะไปเลือกทำไมจะมีดีเบตกันไปทำไมเพราะไม่รู้ว่าที่พูดไปไม่เกิดขึ้นจริงตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญความรับผิดชอบในคำพูดนายพิธากล่าวส่วนฝ่ายค้านก็จะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกที่มีการตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาเข้มข้นในขณะเดียวกันก็จะยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งอย่างแน่นอนเมื่อถามว่าในฐานะฝ่ายค้านจะให้ฝ่ายรัฐบาลทำงานกี่เดือนถึงจะรุกแบบเข้มข้นนายพิธากล่าวว่าขณะนี้ช้ามาสามเดือนแล้วตั้งแต่เลือกตั้งเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมอย่างที่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อเคยพูดไว้ว่าไม่มีเวลาฮันนีมูนกันต้องรีบทำงานอย่างเต็มที่นอกจากนี้สัญญาประชาคมที่แต่ละพรรคการเมืองทำร่วมกันไว้ไม่น่าจะเป็นข้ออ้างได้ว่าเป็นพรรคร่วมแล้วทำไม่ได้ไอ้พิธาเปรียบเทียบอย่างตอนที่พรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลเราเอา เอ็ม โอ ยู มาเป็นตัวตั้งไม่ได้เลือกพรรคแต่เลือกภารกิจดังนั้นน่าจะคุยกันได้แล้วว่าจะทำอะไรไม่ทำอะไรไม่อย่างนั้น จะใช้เป็นข้ออ้างทุกครั้งไปว่าพรรคร่วมทำไม่ได้ แน่นอนว่าการพูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะผมเข้าใจก่อนที่จะตัดสินใจร่วมรัฐบาลกันก็ต้องดูกันว่านโยบายเป็นอย่างไรขอให้เอาประชาชนเป็นที่ตั้งเอาสัจจะเป็นที่ตั้งถ้าสองอย่างเป็นที่ตั้งผมคิดว่ารัฐบาลจะทำงานได้อย่างดีขอเป็นกำลังใจให้รัฐบาลรักษาสัจจะให้ได้เอาประชาชนเป็นที่ตั้งนายพิธากล่าว